สวัสดีครับมื้อนี้สิมาใหญ่หนูครับ
<laughs> ไลฟ์สด
<laughs>
มีสองเลย
เออมีช่องครับเช้าหน้าวันหยุด <laughs> เมื่อวานเฮ็ดบ้านหนูมื้อนี้สิมาใหญ่หนูเข้าบ้าน <laughs> มาเบิ่งครับสิพามาใหญ่บ้านหนู ย้ายหนูเข้าบ้าน เอาอีหนูหนูเข้าบ้าน
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งหนูเบิ่งหนู
อยู่ไหนเอ่ย โอ้สามแม่
ละสามเมตรเลย
ไป โอ้ยขี่หลาย
แล้วไม่คุณคนละ
อยู่อาทิตย์เดียวหนึง สิมาใหญ่หนูเข้าบ้านครับ ใส่รถซาเล้ง สวัสดีจ้า เด็กๆ ลูกครับไม่ลูก คักแน่ นาลง ขายอันแม่พันธุ์จักบาท
ชุดสามตัวชุดหนึ่งนะพัน
นุก500 9,000
พัน
สามตัวพัน ตัวละ300กว่าเนาะ ตัวซ้ำนี่ป่ะ
แมน
เนี่ยแม่พันธุ์เนาะ
พอพันพอพัน
อ๋อสามตัวนี่พันครับ
ธนูเนื้อโลละ250หนูเนื้อ
หนูเนื้อขายเนื้อนี่250
ครับ หนูเนื้อขายเป็นโล
ไปย้ายบ้านย้ายบ้านไปอยู่บ้าน ย้ายบ้านครับ หมากระจอบไปดิ <laughs> หลุดเมื่อเรียบร้อยครบควาย <laughs> เงินละเงิน300เสียเอง
โอ้ดีเลยตัวนี้ เนี่ยไปไปไป
ไปเมื่อ
มันท้องวะตัวนี้ โอ้
อ๋อ
แข็งละ
โอ้กัดเด็ก
โอ้บักเทิกเนาะ โอ้ บักเทิก
สู้ครับมันสู้ขนาดเลย
นี่เอาเสาไฟมาลงใส่อันน่ะ
มันจะมาลงให้เฮาวะ น่ะบ่
แถวนี้มันมีจักสองไรบ่ครับ สิมาอยู่นำ
มีแบ่งกันละ12ไร
เออแบ่งให้แหน่ติสิมาเฮ็ดเฮียนอยู่ดอก บ่มี
เนาะแคมทางพอดีเนาะ พ่อใหญ่แต้มนั่นเออ ร้านพ่อ
อ๋อนี่วะ เพื่อได้มาอยู่น้ำนั่นดอก หนูคอกนี่กินเหล้าขาวครับ แต่ย้อนมันไงเด้อมีแต่ขวดเหล้าขาว โอ้ย อ๋อ
หนูพ่อก็กินเบียร์
อ๋อคอกคนกินเบียร์ว่ะโอ้คอกคนกินเป๊ปซี่ มี <laughs> กินเป๊ปซี่ก็มี
ไป เฮ็ดของเพิ่น ไปไกล
มันสีไทยคนนี่เนาะนี่ สีแดง พอพันครับ พอพันแม่พันสามตัว
ไปไกลๆไปไกลๆอย่ามาใกล้ไป
อ๋ออยู่เป็นคอก
หนูฝรั่งก็มีด้วยนะคนแดง
แหมน้องฝรั่ง <laughs> มันสีไทยคนแล้วนี่
หนูฝรั่งเลย หนูฝรั่ง
มันมาซองครับ
หางเอาบ่
บ่ เอาไว้ก่อนพานะเอาแต่ท้อไปก่อนไปว่างไป
เอาไว้หาอันพาน่ะ
พาไว้ให้การ ไว้ให้การหาโนด โอ้
มันสู่
ใจเย็นใจเย็น
คนคล้องพึ่งเลย
เถิก
เทคนิคครับเทคนิคการจับครับจับหางครับอย่าไปจับหางหัวมัน
เถิกเลยนะครับ
ใครเนาะมันบ่เด่นมันบ่ดีดมันขุ่นอยู่เนาะ
มันคือ
ตัวผู้ไง
แม่
ตัวแม่มัน
ผู้ตัวนึงแม่สอง ม่านนะตัวนี้ม่าน
หนูแดง
คือจาก
นมมันเบ่งมัน
อ๋อ ทองละติ
ฝนที่ตกนะ
ตกครับตกมันตกไปทอห้องดีกว่า ไงทอไงทอ
แล้วติดลม เอาท่อลงโลดมันนักน้ำท่อนั่นแหละ
เอาลงดอกป้าไว้แล้ว
<laughs>
บ่เดินหนา
ไปดี
โอ้ยหนูสิตอดอีกไง หยิบไปอิงว่าหนูสิตอด มันเป็นแมงงอด ตอดนั่นแหละเนาะ
เพียงยังปึกกระดอนนูตอดวะซะ
มันมีเล็กใน
ต้นนี้เรากลัวต้น เอ้ย
คนละคาง พอมีน้ำวะ พอมีน้ำ เอาไว้นี่ นี่เด้ เดี๋ยวไปต่อลมออก
ระวังมือ
ไปทางนอกก่อน
พอมันสิแตก
โอ้ยผู้เดียวนะท่อเขาแตกเด้อ
แต่ก็ กิ่งเขาแห้งกิ่งเขา
โอ้ยบักนาหนึ่งโทสแตกไว้ว่าแก
ลงไหน
น่ะลงเลยสิหมื่นเกือบ
มันเลือดตัวนี้ไหมเนี่ย
จ๊ะเอ๋
เด็กตีโพดเด็กตีโพด
ต้นมันมาแล้วมันก็เล็ก
เจ้ามนุษย์
คนแดงหนูแดงไม่หนูพลังหนูพลังที่เอาสอดเริ่ม
โอ้ยแทนที่สิออกก็มาออกดิ
เจ้าหนู
อุ้ย
แล้ว
แค่ที่สิเขาไม่อยู่ หามันเหรอ
ออกมาแล้ว <laughs> ตัวให้ออก
คู่คู่
ออกแล้วแต่ว่าตัวเขามา
คู่เหรอ
กูได้ออก
แม่มาเบิ่งมันคู่
มันสิกัดได้น่ะ มันอยากจับมัน
เจ้ามนุษย์
บ้านไหมบ้านไหมไว้สู
มันตื่นพออย่าบอกดัง
บอกไก่ตัวนี้ นี่ได้อิงเลยก็อย่ามันตอดคอมึงนะ
แปลงย่างมาพี่ หนูไหมจ้า น่าจ้าคือผู้ใหญ่ตุ้ย
คุณน่ะ ลูกมันบอกคีบมาเลย
ฝนสิตกเห็นบอกมันว่ามื้อแลงมันก็สิมื้อแลงอีหลีถ้าเบิ่งก่อน
บ้านโคกซานท่า
โอ้แก่สิฮักล่ะ
เอาตัวนี้ใส่น้ำกันเบิดจ้ามานี่
มันครอบครัวเดียวกัน
บอกว่ามันจะทางโค้งผูก
ตามตัว พอมันกัดมือใด
มือจะป่า
ใส่ออกแล้ว
เอาอันนั้นออกซะก่อนนะส่วนนั้นเอากงนะจับเอาออกมาแล้วกงกัน
ให้มันไล่ออกเองมันหอมมันสิไต่ออกเองมัน
ไทยออกเองอยู่มัน
เบิดแล้วบ่ตัวนี้
เปิดผ้าไว้
ออกแม่ตัวนี้
นี่มันออกมาเลยเด้ ดึงเข้าไปแล้วกูว่าพาหนะ
โอ้ยมันจะกัด กับระวังกัดถือมือกับคอ
แม่คือข้างไว้เลย
มันออกเองมันเนาะ
ออกเองมัน
มันถือพอ
ออกมาแล้วแม่ตัวน่ะ
เอาเอียงว่าเขาหน่อยไม่มา
มันพาได้ออกหมดเลย ออกมา
ออกมาแม่เร็วเปล่า
เอาตัวหน่อยสั้นออกโหลดตัวหน่อยนะ
แห้งสั้นแห้งหัว
กระสันกระโก
ยับหางมันนะออกโหลด
เว้ยมันไปสิกัด
หัวคม คมจะได้เป็น เอาขึ้นรถเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ลงหนูเรียนหนูโอ้ยบ้านหนู โอ้จังบัว สามตัวครับ ปิดฝาไปแล้ว เพียบ ไปที่คนของ จะกลับแล้วมาอัปเดตหนู
แม่จะเบรกแม่
บ่
เบรกมาก่อน
ไงหนูบ้านหนูครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับเอ้ย นี่ตัวใหญ่งามๆ ไปครับ สิเมื่อเลยบัด ฝนสิตกค่ำ บ้านหนูครับบ้านหนูฝนสิตกค่ำสิเมื่อเลยครับบัดนี้ โอเคครับฝากกดตามติดตามกดไลค์กด Subscribe เด้อ ชาวนาวันหยุดครับอาทิตย์น้อยลอยลมครับ